วันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันความรู้นะครับ แก่นสำคัญที่สุดที่ทำให้เราขายสินค้าให้กับลูกค้าได้ง่ายที่สุดครับ เชื่อไหมครับว่าก่อนที่ลูกค้าจะซื้อสินค้ากับเราเนี่ย มันมีสิ่งเดียวเลยครับที่เขาจะคิดก่อนซื้อ คือสิ่งนั้นเมื่อฉันซื้อแล้ว ฉันจะมีความสุขได้มากกว่าเดิมยังไง คุณจำดีๆนะ เมื่อฉันซื้อสินค้าสิ่งนี้แล้ว ซื้อบริการสิ่งนี้แล้วจากคุณเนี่ย ฉันจะมีความสุขได้มากกว่าเดิมยังไง ทุกคนนะครับ เวลาจะซื้อของซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยอยากได้ความสุขเพิ่มให้กับตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความรู้ เช่น ฉันอยากจะเรียนคลาสนู้นคลาสนี้เพื่อที่ว่าฉันจะได้ขายสินค้าดีขึ้น ฉันจะได้กล้าพูดหน้ากล้องมากขึ้น ฉันจะได้มีวิธีคิดที่ดีมากขึ้น ฉันจะได้มีบุคลิกภาพที่ดีมากขึ้น เห็นไหมครับว่าขนาดการขายความรู้เนี่ย ก็กำลังจะส่งต่อความสุขในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยไปให้คนที่ซื้อสินค้า เช่นเดียวกันครับกับการที่เขาซื้อสินค้าอะไรบางอย่างจากคุณเนี่ย เช่น ขายกล้องวงจรปิดทำให้เขารู้สึกมีความสุขในการปลอดภัยมากขึ้น ขายอาหารทำให้เขามีความสุขในการกินอาหารมากขึ้น ขายเครื่องสำอางทำให้เขามีความสุขในการที่เขามั่นใจในตัวเองมากขึ้น ขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงทำให้น้องหมาสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้น แล้วเขาก็จะมีความสุขตามมา เห็นไหมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาที่ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะจ่ายเงินออกมาจากกระเป๋าเขาเนี่ยเขาอยากได้ความสุขอย่างเดียวเลย แม้กระทั่งการซื้อโลงศพเอง การซื้อโลงศพเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นความทุกข์ แต่ถามว่าจริงๆอ่ะมันคือความสุขอาจจะเป็นความสุขในรูปแบบที่ลูกหลานสามารถซื้อในสิ่งที่ดีที่สุดที่จะให้กับผู้ตายแล้วก็ได้ คือจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามองอ่ะมันเป็นการซื้อความสุขทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งพวงหรีดอะคุณ มันคือความสุขที่เราได้มอบอะไรสักอย่างเป็นครั้งสุดท้าย ให้เกียรติให้ความเคารพกับผู้ตายถูกไหมเพราะนั้นไม่มีใครที่จะจ่ายเงินด้วยความทุกข์แน่นอน เราก็เลยวกกลับมาคำถามที่ว่า แล้วเราจะขายสินค้าได้ยังไง หรือเราจะขายสินค้าที่ราคาสูงได้ยังไง ผมอยากจะให้คุณถามคำถามนี้กับตัวเองครับว่า สินค้าที่คุณมีไม่ว่าจะถูกหรือแพง สินค้าราคาสูงไม่ว่าคุณจะขายคนที่มีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ย สินค้าตัวนี้เนี่ยไปเพิ่มความสุขเขาได้ยังไง ไปทำให้ชีวิตเขาดีกว่าเดิมได้ยังไง พอนึกภาพออกไหม ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะใช้คำว่าสินค้าตัวนี้เพิ่มความสุขให้คุณได้ยังไง มากกว่าคำว่าฉันมีราคาที่ถูกที่สุดตรงนี้ให้คุณซื้อแล้วเนี่ย มุมมองความคิดของคุณในการที่คุณจะสื่อสาร ในการที่คุณทำการตลาดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คุณฟังคลิปนี้ฟังซ้ำๆไปทำการบ้านกันครับ ว่าสินค้าและบริการที่เรามีเนี่ยให้ความสุขเขาได้ยังไง คุณคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ตรงนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ